ของแฟนเนี่ยเขาเป็นศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เนี่ยเขาจะมี เสียภาษีรายเดือนด้วยนะคะ เขาจะโดนหักจากเงินเดือนเลยทุกเดือน มันก็จะมีบอกในนี้ด้วยว่า แฟนโดนหักไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา พูดถึงภาษีในเยอรมันนะคะ อย่างที่กุ้งบอกไปในคลิปที่แล้วล่ะค่ะว่า ภาษีเยอรมันเนี่ยมันมีหลายเบอร์เนาะ สำหรับกลุ่มคนแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเบอร์1ก็จะ สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนเบอร์2สำหรับ พวกแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็เบอร์3เบอร์4เบอร์5ก็สำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ แต่ว่าเบอร์6เนี่ยกุ้งไม่รู้ไม่แน่ใจ100%นะ แต่เท่าที่กุ้งถามแฟนเมื่อกี้ แฟนบอกว่ามีเบอร์6แต่กุ้งไม่มีข้อมูลตรงนี้ แฟนอธิบายประมาณว่า เบอร์6เนี่ยสำหรับคนที่มีงานมากกว่า1งานนะคะ อย่างที่รู้ๆกันละค่ะ ภาษีคนโสดเนี่ยจะจ่ายโหดมาก ก็คือของแฟนเนี่ย จ่ายภาษีเกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเลยนะคะ ปกติแล้วแฟนจะได้เงินเดือนประมาณ เกือบ 6,000 ยูโรนะคะต่อเดือน แต่หักภาษีแล้วเหลือประมาณ 3,500 ต่อเดือนเนาะ ส่วนภาษีแต่งงานเนี่ยมันจะมีเบอร์ 3 4 5 ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะถือเบอร์ 4 กับเบอร์ 4 ด้วยกันได้ค่ะ คือแฟนถือเบอร์ 4 เราก็ถือเบอร์ 4 ภาษีจ่ายคนละครึ่ง เหมือนไม่มีใครได้เปรียบใครเสียเปรียบใคร แต่ถ้าเราเลือกที่จะถือเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 กับแฟนเนี่ย ก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เสียภาษีมากกว่า แล้วก็ เสียภาษีน้อยกว่านะคะ แต่ถ้าเราเลือกที่จะถือเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 กับสามีนะคะ เบอร์ 3 กับเบอร์ 5 เนี่ย ก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องเสียภาษีมากกว่า และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะได้เสียภาษีน้อยกว่านะคะ อย่างเบอร์ 3 ต้องเสียภาษีมากกว่า ส่วนเบอร์ 5 จะเสียภาษีน้อยกว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่เขา จดทะเบียนแต่งงานกันนะคะ คือถ้าสามีเงินเดือนมากกว่า เขาก็จะให้สามีเป็นคนถือเบอร์ 5 ค่ะ เพราะจะดีกว่าที่จะให้ แฟนที่มี รายได้น้อย กว่าเนี่ยถือเบอร์ 3 ส่วนกุ้งกับอดีตสามีนะคะ ตอนนั้นกุ้งถือ ภาษีเบอร์ 4 แล้วก็อดีตสามีก็ถือเบอร์ 4 นะคะ ก็จะไม่มีใครได้เปรียบใครหรือเสียเปรียบใคร ก็คือเขา ทำงานเป็น selbstständig ก็คือ เหมือนมีกิจการเป็นของตัวเองแต่เป็นกิจการเล็กๆนะคะ ก็ไม่มีลูกน้องแล้วก็ไม่มีเจ้านายเนาะเขาเรียกว่า selbstständig ตรงนี้ วันนี้กุ้งก็มีสลิปเงินเดือนของบริษัทที่กุ้งเคยทำงานตรงนี้มานะคะ เอามาให้ดูด้วย หน้าตาของสลิปเงินเดือนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่กล้าโชว์นะคะ ค่ะ ในนี้เขาก็จะระบุว่าเราอะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เราเสียภาษีเท่าไหร่ แล้วเราก็เหมือน เขาจะมีบอกหมดเลยค่ะว่าเรา โดนหักอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะบอกเสร็จสรรพในนี้เลยนะคะ แล้วก็ของแฟนเนี่ยเขาเป็นศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เนี่ยเขาจะมี เสียภาษีรายเดือนด้วยนะคะ เขาจะโดนหักจากเงินเดือนเลยทุกเดือน มันก็จะมีบอกในนี้ด้วยว่า แฟนโดนหักไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนเนี้ยแฟนออกจากศาสนาคริสต์นานแล้วค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่าศาสนาคริสต์เนี่ยมันต้องจ่าย ค่าศาสนาทุกเดือน เขาบอกเขาไม่โอเคตรงนี้ เขาก็ถามเรานะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยได้จ่ายบ้างไหม เราก็บอกไม่ได้จ่ายเลย เขาก็เลยบอกว่าเขารู้สึกว่าไม่แฟร์กับศาสนาของเขา เขาก็เลยเลือกที่จะไม่นับถือศาสนาอะไรเลยดีกว่า นะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากที่จะทราบเกี่ยวกับภาษีของประเทศเยอรมันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปหน้า กุ้งจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมติดตามนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะคะ แล้วถ้าใครผ่านมาเจอคลิปของกุ้งยังไม่ติดตามยังไงก็ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ